สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวย วันนี้เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ด 2 ตัวบนรู้ก่อนรวยก่อน เต็งเน้นๆกับ 2 สูตรค่ะ สูตรแรกค่ะจะเป็นหน่วยบนบวก10บนบวกในล่าง 2 ครั้ง และบวก5คงที่ค่ะ สูตรที่ 2 ค่ะจะเป็นหน่วยบนบวก10บนบวกหลักแสน 2 ครั้ง และบวก4คงที่ค่ะ สูตรนี้เข้ามาแล้วนะคะถึง 5 งวดติดๆด้วยกันเลยทีเดียวค่ะ ก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆสูตรของเราบอกกันทุกรอบอย่างทุกงวดทุกสูตรงวดต่องวดค่ะ สูตรไหนที่มีเลขเข้าเราก็จะนำกลับมาคำนวณให้ทุกคนได้ตามลุ้นกันอย่างเช่นเคยเอาละค่ะเราก็ทำการคำนวณตัวเลขให้ตรงตามสูตรเลยนะคะ ก็จะได้เป็น 3 บวก 6 บวก 2 บวก 2 และบวก 5 คงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้จะได้เป็น 18 ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข 8 ค่ะ สูตรที่ 2 ค่ะจะได้เป็น 3 บวก 6 บวก 7 บวก 7 และบวก 4 คงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ค่ะจะได้เป็น 27 ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข 7 ค่ะ และเลขเด็ด 2 ตัวบนในงวดที่ผ่านมานะคะ ในสูตรนี้ที่เราคำนวณได้นั่นคือ 87 ค่ะ ก็เป็นเลขเด็ด 2 ตัวบนที่เข้าเต็ม 87 นั่นเองค่ะ เอาละค่ะ เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดรู้ก่อนออกกับเลขเด็ด 2 ตัวบนในงวดที่ 16 เมษายน 2568 ก็ทำการคำนวณตัวเลขให้ตรงตามสูตรเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็จะได้เป็น 7 บวก 8 บวก 6 บวก 6 และบวก 5 คงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ค่ะจะได้เป็น 32 ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข 2 ค่ะ สูตรที่ 2 ค่ะจะได้เป็น 7 บวก 8 บวก 6 บวก 6 และบวก 4 คงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ค่ะจะได้เป็น 31 ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข 1 ค่ะ และเลขเด็ด 2 ตัวบนที่เราคำนวณได้ในงวดที่ 16 เมษายน 2568 เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะ ก็จะได้เป็น 2 1 ค่ะ แต่ถ้าใครอยากสลับตัวเลขหน้าหลังเพิ่มก็จะได้เป็น 1 2 ค่ะ ตัวเลขทั้งหมดที่เราให้ไปเป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะ ตัวเลขจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้ค่ะ ใครชอบตัวเลขไหนหรืออยากสลับจับคู่ตัวเลขหน้าหลังเพิ่มก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะแอดบอกทุกงวดค่ะว่าแต่ละสูตรแต่ละงวดที่แอดให้ไปจะมีตัวเลขที่เข้าหรือใกล้เคียงบ้างค่ะ ถ้าพลาดไปยังไงแอดต้องขอโทษขออภัยทุกคนกันไว้ด้วยนะคะแอดจะพยายามคิดสูตรเด็ดๆเต็งเล็กเน้นๆสูตรงวดต่องวดไว้ทุกคนที่ตามลุ้นกันในทุกๆงวดกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆกับช่องงวดนี้รวย